สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สิบสอง เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับการบริจาคเลือด หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการบริจาคเลือดมีประโยชน์ในเรื่องของการได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่ต้องการเลือดเพื่อรักษา แต่นอกจากจะได้อิ่มอกอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วนะครับ การบริจาคเลือดยังมีข้อมูลที่น่าสนใจที่คุณอาจไม่เคยรู้อีกเพียบ สิบสอง เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับการบริจาคเลือดมีดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ใครที่คิดว่าเห็นคนไปบริจาคเลือดกันหลายคน คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้ว ขอบอกเลยนะครับว่าคุณคิดผิด เพราะปัจจุบันมีความต้องการใช้เลือดในแต่ละวันสูงถึง ห้าพัน ยูนิตต่อวัน แต่ตอนนี้นะครับ เลือดที่ได้รับบริจาคมามีเพียงแค่ สองพัน ยูนิตต่อวันเท่านั้น เรื่องที่สองนะครับ ที่เห็นไปรอคิวบริจาคเลือดกันมากมาย จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งประเทศเองนะครับ แล้วมันจะไปพอที่ไหนจริงไหมล่ะครับ เรื่องที่สาม เลือดที่เราบริจาคไปในแต่ละครั้ง สามารถแยกออกมาใช้งานได้หลายส่วนนะครับ ทั้งเกล็ดเลือด พลาสมา และก็เม็ดเลือดแดง เราไม่ได้ใช้เลือดเพื่อการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เรื่องที่สี่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดใหญ่ หรือผู้ประสบอุบัติเหตุ แล้วประเทศเราก็ประสบอุบัติเหตุกันบ่อยด้วยนะครับ เรื่องที่ห้า การบริจาคเลือด ช่วยกระตุ้นการทำงานของไขกระดูก ให้สร้างเม็ดเลือดใหม่ๆที่มีคุณภาพมาหมุนเวียนใช้บำรุงร่างกาย เป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดเก่า เลือดใหม่ ได้อย่างมีประโยชน์ และปลอดภัยที่สุดนะครับ เรื่องที่หก เมื่อเราได้เปลี่ยนถ่ายเลือด ส่งผลให้เลือดใหม่ที่ไปหล่อเลี้ยงตามร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สดใสยิ่งขึ้น เรื่องที่เจ็ด หากคุณตั้งใจจะบริจาคเลือดเป็นประจำตามที่สภากาชาดแนะนำนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงตลอดเวลา ต้องระวังเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย การพักผ่อน ไม่เครียด เลยทำให้กลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีไปโดยธรรมชาติ เรื่องที่แปด เมื่อร่างกายของเราแข็งแรง ก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่ใครๆก็กลัว อย่างโรคมะเร็ง ซึ่งคนที่บริจาคเลือดจะมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคร้ายอย่างมะเร็ง น้อยกว่าคนที่ไม่เคยบริจาคเลือดด้วยนะครับ เรื่องที่เก้า สุขภาพจิตดีตามไปด้วย เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรดีๆ เพื่อคนอื่น ความสุขใจ อิ่มเอมใจ จะส่งผลต่อจิตใจของเรา ที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีประโยชน์ต่อผู้อื่น ได้ทำอะไรดีๆเพื่อสังคม และลดความเสี่ยงโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะครับ เรื่องที่สิบ เราบริจาคเลือดได้สูงสุด สี่ ครั้งต่อปีเลยนะครับ โดยที่ไม่ทำให้ร่างกายของเราได้รับอันตรายใดๆ หรือทั้งชีวิตเราบริจาคเลือดได้มากถึง สองร้อยสิบสอง ครั้งเลยทีเดียว เรื่องที่ สิบเอ็ด กรุ๊ปเลือดที่ต้องการมากที่สุดก็คือกรุ๊ป เอ บี ตามมาด้วยกรุ๊ป A B และ O ตามสัดส่วนของประชากรในประเทศนะครับ เรื่องที่ สิบสอง นะครับ เคยได้ยินกรุ๊ปเลือดแบบ negative ไหมครับ หากใครที่มีกรุ๊ปเลือด อาร์ เอช ลบ นั่นหมายความว่าคุณใช้เลือดโดยส่วนใหญ่ที่คนไทยมีไม่ได้ เราเรียกระบบหมู่เลือดนี้ว่า อาร์ เอช ลบ ส่วนใหญ่คนไทยมีหมู่เลือดเป็น อาร์ เอช บวก แต่จะพบ อาร์ เอช ลบมากขึ้นในชาวต่างชาติ ใครที่รู้ตัวหรือรู้จักคนที่มีหมู่เลือด อาร์ เอช ลบ อย่าลืมชวนไปบริจาคเลือดกันด่วนๆเลยนะครับ เพราะกรุ๊ปเลือดนี้ถือว่าเป็นกรุ๊ปเลือดหายากและพิเศษมากจริงๆ และนี่นะครับก็คือ สิบสอง เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับการบริจาคเลือด สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ